ายคนบอกว่ามีข้อกังวลเรื่องของข่าวสารกระแสต่างๆที่แพร่หลายเรื่องของข้อมูลการสมัครแอปทางรัฐเพราะว่าจะต้องสแกนใบหน้าบ้างล่ะเรื่องของการลงเลขบัตรประชาชนบ้างละหลายคนก็มีข้อกังวลข้อสงสัยว่าเอ๊ะจะปลอดภัยหรือเปล่าหรือว่าจะทำอย่างไรค่ะซึ่งรัฐบาลเองนะคะก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในการลงทะเบียนรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตนะคะและเรื่องของการขยายจุดให้บริการเนี่ยกว่า 6,000 แห่งทั่วประเทศและรัฐบาลเองก็ย้ำค่ะว่ารัฐบาลของเราค่ะแอปทางรัฐนะคะมีมาตรการในการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลอย่างรัดกุมทีเดียวค่ะ และในการ ทำให้เกิดการยืนยันนี้นะคะรัฐบาลค่ะยืนยันว่าแอปทางรัฐมีมาตรการในการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลอย่างรัดกุมมีความปลอดภัยเจ้าของข้อมูลหรือว่าผู้ที่มีอำนาจตามกฎหมายเท่านั้นนะคะที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ค่ะก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมค่ะมั่นใจนะคะว่าข้อมูลจะไม่ถูกเปิดเผยไปสู่ภายนอกค่ะซึ่งทางด้านสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะองค์การมหาชนค่ะก็ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงเรื่องของแอปทางรัฐนะคะคือแอปพลิเคชันของภาครัฐที่พัฒนาขึ้นนั่นก็เพื่อเป็นศูนย์กลางเรื่องของการบริการภาครัฐสำหรับประชาชนนะคะมีการเชื่อมข้อมูลการบริการจากส่วนราชการต่างๆมาไว้ในที่เดียวกันเพื่อเป็นศูนย์รวมบริการต่างๆที่รวบรวมบริการภาครัฐง่ายจบครบทุกช่วงวัยในแอปเดียวค่ะและขณะเดียวกันนะคะก็เพื่อที่จะให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐอย่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัยโปร่งใสและตรวจสอบได้ ในช่องทางเรื่องของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะคะประชาชนเข้าใช้งานแอปทางรัฐก็จำเป็นจะต้องมีการพิสูจน์ว่าเป็นผู้ที่กำลังเข้าใช้งานแอปทางรัฐเป็นประชาชนตัวจริงหรือไม่โดยการที่ประชาชนผู้นั้นนะคะหรือบุคคลนั้นจะต้องมีการถ่ายใบหน้าและภาพบัตรประชาชนของตนเองค่ะเพื่อเปรียบเทียบกับภาพใบหน้าและก็ข้อมูลบัตรประชาชนของผู้นั้นที่อยู่ในระบบของทางภาครัฐว่าตรงกันหรือไม่หรือที่เรียกว่าการทำ KCY นั่นเองนะคะเป็นการป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นเข้าถึงข้อมูลของประชาชนผู้นั้นหรือว่าเป็นการสวมสิทธิ์นั่นเองค่ะและจะบอกคุณผู้ชมว่าปัจจุบันนี้นะคะแอปทางรัฐก็เป็นเพียงช่องทางเชื่อมโยงข้อมูลและบริการเชื่อมโยงนะคะไปยังหน่วยงานรัฐต้นทางที่ผู้รับผิดชอบข้อมูลและบริการนั้นๆโดยตรงไม่มีการคัดลอกหรือว่าสำเนาข้อมูลนะคะมาไว้ที่สผร.แต่อย่างใดค่ะและ ข้อมูลส่วนบุคคลที่แสดงในแอปทางรัฐก็สามารถเข้าถึงเฉพาะเจ้าของข้อมูลและผู้มีอำนาจตามกฎหมายเท่านั้นนะคะที่จะเข้าสู่ข้อมูลนี้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้คุณผู้ชมค่ะเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าแอปทางรัฐนะคะให้บริการอยู่ในระบบเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีเสถียรภาพแล้วก็มีการตั้งวอลลุ่มเฝ้าระวังนะคะระบบแล้วก็ภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้วยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญของ DGA ร่วมกับสกมช.และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมตลอด 24 ชั่วโมงค่ะข้อมูลล่าสุดเรื่องของการลงทะเบียนตรวจสอบตัวตนนะคะตอนนี้ค่ะ มากกว่า 24 ล้านคนแล้วค่ะแล้วก็รัฐบาลนะคะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้กับประชาชนได้ให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะเข้าร่วมโครงการทางที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนจำนวน 1,722 ศูนย์ทั่วประเทศแล้วก็ที่ทำการไปรษณีย์จำนวน 1,200 แห่งทั่วประเทศธนาคารออมสิน 1,047 แห่งทั่วประเทศและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะจำนวน 1,238 แห่งทั่วประเทศค่ะ ขณะเดียวกันก็มีที่ธนาคารกรุงไทยจำนวน 900 แห่งทั่วประเทศนะคะทั้งนี้ก็อยากจะย้ำนะคะพี่น้องประชาชนที่ให้มีการติดตั้งแอปนะคะผ่าน App Store แล้วก็ทางด้าน Play Store เท่านั้นนะคะมีแค่ 2 ช่องทางนี้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่าในส่วนของการติดตั้งแอปมีความเชื่อมั่นได้เพราะว่าเรามีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงแล้วก็เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ